Surgeon Simulator มือสวัสดีทุกคนอยู่กับผมแล้ว Daiหาเล่นนี้เราจะมาเป็นหมอกันนะทุกคน ซึ่งผมก็แอบไปฝึกมานิดนึงนะให้มันคล่องนิ้วซะหน่อยอ่ะ นี่แบบทักทายทุกคนก่อน สวัสดีครับทุกคนนี่มือผมทักทายนี่เอ้ยไม่ใช่นิ้วนี้เอ้ยไม่ใช่ โอเคงั้นเราก็จะไปเล่นกันให้ดูนะครับ นี่ผมแอบไปเล่นมานะ นี่เราจะมาผ่าตัดหัวใจคนนี้กันเลยดีกว่า มา โอเคเรามาอยู่กับคนไข้ของผมนะครับ ตบเพียง เปียง คนไข้คนนี้ ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดี เอาเป็นนันแล้วกันนะนามสมมุติว่านันนะโอเค ไอ้นันเพื่อนยาก มาฉันจะมาผ่าตัดนาย ผ่าตัดนายเข้าใจไหม เปียง เปียง เปียงไม่ต้องกลัวไป ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยเข้าใจไหมเพื่อนยาก นี่ ตอนนี้นายอาจจะยังไม่เห็นนะแต่ว่านี่คือ โอ้โหปอดมีอะไรของนายเต็มหมดเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนที่ฉันทำนะฉันขอทักทายนายหน่อยนะ ชาวโลก โอเคไปกันดีกว่า <laughs> ทำกันดีกว่า มาเราใช้อะไรดี แม่ฉันว่าเราต้องใช้ของเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วกันนะ ติดอะไรเนี่ยติดขวด ปะขวดทิ้ง นี่ เราต้องล็อกกระดูกนายก่อนนะเข้าใจไหม นี่แน่โอ้ยโทษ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  ไม่โดน นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ กระดูกนายนี่แข็งเป็นบ้าเลย นี่แน่ นี่แน่ ใจเย็นนะนัน กำลังล็อกกระดูกให้ ทุกซีกเลยมันไม่โดนกระดูกกันเนี่ย กระดูกนายแข็งแรงสมบูรณ์ดีมาก แตกซี่แล้วแตกซี่แล้ว เอ้ยเฮ้ยทิ่มเนื้อเต็มๆนี่แน่ ไม่ต้องห่วงไปโอ้ยทิมไต ไม่ต้องห่วง นี่แตกแล้ว ตรงนี้ ไม่ต้องห่วง นายจะไม่เป็นไรนัน นายจะรอด เฮ้ย ใครมาหาเสียงตรงนี้วะเนี่ย ใครมาหาเสียงในโรงพยาบาล ใครมาหาเสียงในโรงพยาบาล ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะแต่มีคนมาหาเสียงด้วยโอเค มา อีกซี่หนึ่ง อีกซี่หนึ่ง นี่ โอ้ยเป็นหมอนี่มันยากจริงๆเลยนั้นไม่เป็นไรแต่ ฉันจะมาช่วยนายแล้ว มาหยุดใช้อันนี้ดีกว่านะ เป็นไงนะโอ้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลย น่าจะเป็นเข็มห้ามเลือด ปึ๊บ ปักแก้วทิ้งนี่ มันเกะกะเหลือเกินเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อย นี่คือยาห้ามเลือดนะ จิ้ม จิ้มหน้านี่ห้ามเลือดเสร็จแล้วเอาเลือดไหลตรงนั้นแทนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่เลือดไหลหน้าเองถลอกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกว่าสิ่งที่ควรใช้คืออันนี้ ทิ้งก่อน ปุ๊บ กดใช้ มับนี่ควรใช้อันนี้มากกว่า เนี่ยเห็นนี่ไหมนั่นแหละเราควรใช้นี้นะ ปึ๊บไม่โดน ลงหน่อยลงหน่อย นี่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  นี่เรียบร้อยอุ้ยง่ายมากเลย อุ้ยนี่กระดูกนายออกมาแล้ว ปุ๊บโอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ต้องห่วง นายยังอยู่ครบแน่นอน โอ้ยเฮ้ยตัดเนื้อตัดเนื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียวนายไม่ว่าฉันใช่ไหม ใช่นายคงไม่ว่าฉันหรอกเนี่ยได้แล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้โคตรง่ายเลย ทิ้งตรงนี้กัน เราจะเอากระดูกนายออกมานะ นายเห็นไหมนี่กระดูกนายเลยเนี่ยให้ดูกระดูก หยิบปุ๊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 บโอ้ยโอ้ย ปุ๊บ นี่คือปอดของนายนะเนี่ยโอ้โห ได้ยินไหมนั้นนี่คือปอดของนายนะเผื่อนายอยากดมปอดเอาไปดม นี่เนี่ยนี่เนี่ย ให้ นี่ดึงปอดทิ้งเลยไม่ต้องหายใจไม่ต้องหายใจอยู่อย่างนี้ไปไม่ต้องหายใจ นี่นี่นี่ มีอะไรอีก นี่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 ไตก็ไม่ต้องใช้ ไปดูไม่ต้องใช้ไตนะ น้อง โอเคเราจะทำอะไรต่อไปนะเอ้ยห้ามเลือดก่อน เฮ้ยหยิบเข็มไม่ได้เฮ้ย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 ไม่ใช่นี้หยิบอันนี้อุ้ยโอ้โดนโอ้ไม่โอ้ยโดนยา โอ้ผลยาโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเลือดก่อน ห้ามเลือดก่อนโอ้ย โอเคห้ามเลือดได้ละเดี๋ยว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 ยา โอ้ยเมา โอ้ยเดี๋ยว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 เมา จิ้มกูเนี่ยเอ้ยยา เข็ม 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 โอ้ อุ้ย เมา ชิบหายแล้วหมอเมา โอ้ย เฮ้ยแล้วมันเอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวเข็มมันอยู่ตรงนั้นอะอยู่ตรงเนี้ย เข็มมันอยู่ตรงเนี้ย มันเอาไม่ได้อะ นี่นะหมอเอาเข็มไม่ได้ โอ้ย โอ้โหมันเอาไงวะเนี่ย เอาเข็มไม่ได้จริงนะโอ้ไม่เป็นไรงั้นทำมาเมานี่แหละถือว่าหมอเมายากันนะ น่าจะตัวนี้เอ้ย จับ เอาขอนออกก่อน มีด เอ้ยหยิบมีดได้แล้วโอเค หมอจะผ่าตัด ยังโดยที่ยังมาเมาเนี่ยหมอเทพ โอ้ยโทษนะ ไม่มียาห้ามเลือดด้วยยาห้ามเลือดก็ปิวไปแล้ว โอ้ย ตรงไหนวะเนี่ย โอเค ทำทั้งที่เมาเนี่ยแหละ โอ้ โอ้ยเฮ้ย ลงหน่อยใช้มือลง โอ้โหมัน เกินไป โอ้ตอนนี้คนดูอาจกำลังจะเมาอยู่แล้วก็ได้นะแบบโอ้โหภาพมันแบบไอ้นี่มากเลยขอโทษแล้วกันนะครับทุกคน แต่ผมไม่ผิดนี่นะ หลอดแล้วเราก็ไปหัวใจต่อ ทิมหัวใจโอ้เลือดอะไรนะนี่ออกแล้ว ไอ้นั่น ไม่เป็นไรเพื่อนโอ้ หมอแค่เมา โอ้หลุดยังไงหัวใจหลุดยัง น่าจะหลุดแล้วมั้งหัวใจ จึ๊บ โอ้ย หมอเมามากเลยตอนเนี้ย เมาโคตรๆเลย แบบตาเบลอ โอ้ยนี่ไงหัวใจนายเห็นหรือยัง โอ้ยแล้วฉันจะเปลี่ยนหัวใจนายนะหัวใจนายโคตรเน่าเลยว่ะนั้น โอ้ย ปึ๊บ กล่องใส่หัวใจ ปึ๊บนี่ได้หัวใจแล้ว เอานี่หัวใจเอาเฮ้ยหยิบไม่ได้ มันเมาอ่ะโอเค นายพร้อมที่จะมีชีวิตใหม่ยังโดยที่ไม่ต้องใช้ปอดกับไต ถ้าพร้อมแล้วก็เอาไปเลย เฮ้ย เห็นไหมนั้น เห็นไหมดีๆ <laughs> นายไม่ตายตัดต่อได้ด้วยไม่ต้องใช้ทั้งปอดไม่ต้องใช้ทั้งไต ไอ เส้นกระเพาะก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนายรอดแล้ว โอ้ย <laughs> เอาไว้ ถ้าชอบก็ มาต่อ EP 2 ได้ เอ้ย ไม่ใช่นี้จะตรงนี้ นี่ ถ้าชอบก็มาต่อ EP 2 ได้นะครับ ผมรักทุกคนนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย Love you แล้วเจอกันใหม่ รอบหน้ามาตัดอะไรวะเนี่ย เป็นไตใช่ไหม โอเค เราจะมาตัดให้ไตกันนะ อ๋อ นี่ไงเขามี name อยู่ name ก็ชื่อบ๊อบ โอเค ไม่เป็นไร แต่ฉันจะเรียกนายว่านันเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันไม่ชอบชื่อบ๊อบ โอเค งั้น บ๊ายบายทุกคน สวัสดี นี่เนี่ย